แท็กซี่ที่ปากซอย ยืนรอไม่นานนักก็มีรถแท็กซี่คันหนึ่งวิ่งมาแต่ไกลกำลังจะผ่าน จึงยกมือให้สัญญาณรถก็วิ่งเข้ามาหยุดตรงหน้า ข้าพเจ้าบอกถึงตำบลและที่จะไป และถามราคา คนขับได้เอี้ยวตัวเอื้อมมือเปิดประตูหลังพลางพูดว่า เชิญเท่าไหร่ก็ได้ เมื่อข้าพเจ้าฟังแล้วก็งงรู้สึกแปลกหู เพราะยังไม่เคยได้ยินคนขับแท็กซี่พูดเช่นนี้มาก่อน แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรให้เสียเวลารีบเข้าไปนั่งในรถนึกในใจว่า แกพูดเหมือนกลัวว่าจะไม่มีคนขึ้นรถ เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว รถก็วิ่งไปตามเส้นทางที่ข้าพเจ้าบอกไว้ เมื่อได้มีโอกาสพิจารณาสำรวจดูท่าทางและอารมณ์ของคนขับรถแท็กซี่ ผู้พูดแปลกหู มองดูแล้วก็รู้สึกว่าจะอ่านออกว่าเป็นคนที่อารมณ์ไม่ปกติ จิตใจกำลังคิดฟุ้งซ่าน ลูกตาแดง หากไม่ใช่เพราะฤทธิ์เหล้าก็คงอดนอน ผมเผ้าไม่เรียบร้อยเหมือนไม่ได้หวี เมื่อเข้าไปใกล้ไม่ได้กลิ่นเหล้าก็เข้าใจว่ากลางคืนคงนอนไม่หลับ พอเช้าลุกขึ้นก็รีบขับรถออกจากบ้านก็ยังไม่ทันล้างหน้าหวีหัว ขณะเมื่อข้าพเจ้ากำลังพิจารณาดูกิริยาท่าทาง ก็ได้ยินเสียงคนขับแท็กซี่พูดขึ้นลอยๆว่า คนเราเวลามันแค้นใจเจ็บใจเหลืออดขึ้นมาก็ลืมตัวทำได้ทุกอย่าง แม้จะยังไม่เคยทำบาปมาก่อน ปกติแม้แต่นกไก่และปลาเป็นๆก็ยังฆ่าไม่ลง เพราะสงสารมัน แต่เมื่อแค้นจนสุดขีดแล้วก็กลายเป็นคนใจเหี้ยมโหด อยากจะฆ่าคนให้สมกับความแค้น ข้าพเจ้าฟังดูแล้วก็สะดุ้ง รู้สึกว่าชายผู้นี้อารมณ์เสียแต่เช้า คิดในใจว่า เรานั่งรถผิดคันเสียแล้ว นั่งรถที่ผู้ขับเป็นโรคประสาท มีท่าทางดุร้ายน่ากลัว แต่ฟังดูแล้วชายผู้นี้ยังมีศีลธรรมติดอยู่บ้าง เมื่อพิจารณาดูให้ลึกซึ้งแล้วก็จะเห็นได้ว่าชายผู้นี้กำลังหาเพื่อนเพื่อจะระบายความคับแค้นภายในใจ ที่อัดแน่นไว้ในอกออกมาให้ผู้อื่นรับรู้ แม้ผู้ที่ตนระบายให้ฟังนั้นจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และไม่รู้ว่าเป็นใครก็ดี แต่ก็อยากจะหาที่พึ่งทางใจ ข้าพเจ้าเดาเหตุผลได้ก็ค่อยเบาใจ นิ่งฟังอย่างรับรู้ความทุกข์ของแก และให้ความเห็นใจ เมื่อแกพูดแล้วก็หยุดทิ้งระยะ คงเกิดคิด รวนเรไม่แน่ใจ สมควรที่จะพูดระบายให้ชายแปลกหน้ารู้ความลับในใจหรือไม่ เมื่อเห็นกิริยาท่าทางก็รู้ดีจึงพูดให้กำลังใจแกว่า ธรรมดาคนเรามีความคับแค้นคับอกคับใจ ลืมคุกลืมตาราง ลืมกฎหมายบ้านเมือง ลืมตัวขาดสติไปพักหนึ่ง เมื่อดับอารมณ์ไม่ได้ก็กลายเป็นผู้ร้ายไปอย่างไม่รู้ตัว ความโกรธคับอก ถ้าไม่ระบายออกมาให้มันเบาเสียบ้าง ก็จะมีแต่ให้โทษ ถ้าโกรธแค้นแน่นมากขึ้นก็จะระเบิดออกมา ขาดสติ ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายและศีลธรรม อารมณ์รุนแรงต้องการทำลายผู้อื่น ขณะเดียวกันถ้าทำลายตนเองด้วย ฉะนั้นคุณมีเรื่องคับแค้นใจอะไรก็ระบายออกมาไม่ต้องกลัว ผมไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ผู้ใด ชายผู้นั้นนิ่งคิดแล้วพูดต่อไปว่า เรื่องของผมเล่าให้ใครฟังแล้วรู้สึกขายหน้ามากครับ เมื่อรู้ไปถึงไหนขายหน้าไปถึงที่นั่น แต่ผมก็เห็นว่าคุณเป็นคนมีท่าทางน่าจะไว้ใจได้ ก็อยากจะระบายความทุกข์ออกมาให้คุณทราบ ข้าพเจ้าจึงพูดว่า ขอบใจที่ไว้วางใจ มีอะไรพูดออกมาแล้วจะได้สบายใจ โลกมนุษย์เราเกิดมาล้วนมีทุกข์ด้วยกัน ไม่ว่าไพร่ผู้ดีมั่งมีหรือยากจน มีอำนาจหรือสูงศักดิ์ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ ผู้ดีมีอำนาจมั่งมีก็ทุกข์ไปแบบหนึ่ง คนชั้นกลางก็ทุกข์ไปอย่างหนึ่ง คนยากจนหาเช้ากินค่ำ ก็รับความทุกข์ความเดือดร้อนไปอีกแบบหนึ่ง สุดแต่กรรมที่สร้างสมและสิ่งแวดล้อม บุคคลธรรมดาทั่วไปไม่มีใครหนีให้พ้นทุกข์ได้ แต่เราควรมีสติอย่าให้อารมณ์โกรธอยู่เหนือความรู้สึกผิดชอบชั่วดี การจะทำสิ่งใดลงไปในเวลาอารมณ์รุนแรงนั้น มีแต่ทางเสียหายทำลายตนเอง ต้องพยายามอดทนดับอารมณ์โกรธลง แล้วก็จะมีสติปัญญามากขึ้น เห็นความชั่วร้ายของอารมณ์โกรธรุนแรง แล้วใช้สติปัญญาของตนเองพิจารณา คิดหน้าคิดหลังก่อนจะตัดสินใจทำลงไป คอยยับยั้งใจเมื่อเห็นว่าสิ่งที่ทำไปนั้นเป็นทางผิด การทำอะไรในเวลาโกรธมีอารมณ์รุนแรงเหมือนคนบ้าขาดสติจะเป็นภัยทำลายอนาคตของตัวเราและครอบครัวและความดี นี่เป็นหลักที่มนุษย์ควรจะมีสติตลอดเวลา ไม่ปฏิบัติด้วยความประมาท เมื่อชายขับแท็กซี่ผู้นั้นได้นิ่งฟังข้าพเจ้าพูดแล้ว ก็คงได้คิด ครู่หนึ่งรถไปหยุดติดไฟแดงสี่แยก แกจึงหันหน้ามาพูดกับข้าพเจ้าว่า ผมตกลงจะเล่าความจริงให้ท่านฟัง เรื่องเหตุที่ทำให้จิตใจของผมไม่สบายใจตลอดมา มีแต่ความคิดแค้นพยาบาทกรุ่นอยู่ในใจ ว่าเมื่อไหร่จะทำสิ่งที่สมแค้น ยิ่งคิดยิ่งระงับอารมณ์ไม่สงบยิ่งเพิ่มความแค้นมากขึ้น พอดีไฟเขียวข้าพเจ้าจึงเตือนให้ไป เพราะมีรถกดแตรเร่งเตือนอยู่ข้างหลัง เมื่อรถวิ่งผ่านสัญญาณสี่แยกมาไม่ได้ไกลนักข้าพเจ้าจึงถามว่า อยากทราบว่าต้นเหตุของความแค้นพยาบาทจองล้างเป็นอย่างไร ขอให้เล่าถ้าเล่าแล้วจะทำให้ใจสบายขึ้น ข้าพเจ้าเห็นหน้าชายผู้ขับรถเศร้าหมองลง เหมือนสะกิดเอาความแค้นขึ้นมาจุกอยู่ที่ทรวงอกสะอื้นอยู่ภายใน แล้วพูดค่อยๆด้วยเสียงเศร้าๆเกือบกระซิบว่า เมียผมมีชู้ครับ ผมแค้น เมื่อคืนนี้จิตใจกระวนกระวายคิดจะฆ่ามันให้ตายโดยบีบคอให้มันหมดลมหายใจให้คามือผม คิดหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ลงมือ ผมคิดจนนอนไม่หลับตลอดคืน ยิ่งมองเห็นหน้าเมียผมกำลังหลับ ผมยิ่งแค้น เพราะผมเคยรักเคยถนอม ยิ่งหวงแหนมาก กลับมานอกใจผมอย่างนี้ ผมเจ็บใจจริงๆ ยิ่งรักมากเท่าใดก็ยิ่งแค้นมากเท่านั้น คิดว่าหญิงใจชั่วอย่างนี้ อย่าให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปเหมือนหนามยอกอก เราต้องฆ่าให้ตาย แต่แล้วผมก็คิดว่าถ้าเราฆ่าเมียตายคนเดียวแล้วไอ้ชู้ยังมีชีวิตอยู่ ยังลอยนวลอยู่ มันก็จะเที่ยวทำชู้กับเมียคนอื่นเขาอีก ไอ้ตัวการทำให้ผัวเมียเขาต้องแตกแยกกัน ทำให้เด็กไม่เดียงสาต้องกำพร้าขาดพ่อแม่ ขาดความอบอุ่นจากอกพ่อแม่ มันสร้างกรรมหนัก ไม่ควรให้มันมีชีวิตอยู่ทั้งคู่ จึงคิดว่าจะฆ่ามันให้ตายทั้งสองให้มันสมแค้น ผมคอยหาโอกาสจึงรอเวลาค่ำวันนี้จะลอบกลับบ้านแต่หัวค่ำ ตามปกติผมกลับบ้านดึกมันจึงมีโอกาสทำไม่ดีไม่ร้ายกันตอนหัวค่ำ มันคงไม่ทันคิดรู้ตัวว่าผมจะแอบไป เมื่อถึงเวลามันกำลังทำชู้กัน ผมจะเข้าไปในห้อง คราวนี้ถ้าผมจับได้คาหนังคาเขาจะฟันมันด้วยดาบ แล้วก็จะแทงเสียบหลังทะลุหลังผู้หญิง เพื่อประกาศให้รู้ความชั่วร้ายของหญิงชายคู่นี้ ผมเตรียมไว้แล้วเป็นดาบซามูไรคมมาก ให้สมกับความแค้นที่มันทำให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจ เช้าวันนี้ผมออกแต่เช้ามันกลุ้มใจจนนอนไม่หลับ ถ้าผมอยู่บ้านบางทีผมอาจจะฆ่าเมียผมเสียก่อน ใจมันเดือดมันแค้น กลัวว่าจะรอไม่ทันเวลาทำชู้กันตามความตั้งใจเดิม คืนนี้ล่ะครับถึงเวลาตายของมัน พร้อมกันทั้งชู้และเมีย เช้านี้ผมกลัวว่าเมื่อเห็นหน้ามันแล้วจะทำให้เกิดความแค้นจุกขึ้นมา อดระงับความแค้นไม่ได้ การวางแผนสังหารก็จะแสดงพิรุธออกมาให้มันรู้ตัวก่อนถึงเวลาที่คิดไว้ ฉะนั้นพอสว่าง ผมก็ต้องรีบขับรถออกจากบ้าน โดยไม่ทันให้มันสงสัยว่าผมรู้ความชั่วร้ายของมันแล้ว ข้าพเจ้าได้ฟังคนขับรถพูด ทั้งเห็นกิริยาท่าทางเวลาพูดถึงเมีย แสดงความเศร้าเสียใจ ทั้งเสียดายและความเครียดแค้น กัดฟันแสดงท่าทางออกมาให้เห็นความรู้สึกภายใน อารมณ์ก็เริ่มรุนแรงพุ่งออกมา และกำลังขาดสติ แสดงออกถึงความแค้นเจ็บใจผู้ผูกพยาบาท คิดแต่จะฆ่าฟันทำลายล้างชีวิต ตลอดเวลาที่พูด ข้าพเจ้าก็นิ่งฟัง ปล่อยให้แกระบายความแค้นออกมา ไม่ช้าก็รู้สึกว่าแกค่อยสงบลง ข้าพเจ้าจึงพูดว่า เมียคุณคนนี้อยู่กันมานานเท่าใดแล้ว และคุณรักแกมากไหม ชายคนขับรถนิ่งคงนึกนับอยู่ในใจแล้วพูดว่า เราอยู่ด้วยกันมาประมาณหกปีกว่าแล้วครับ เพราะผมรักมันมากสิครับ จึงแค้นมาก ข้าพเจ้าถามต่อไปว่า คุณมีลูกกับเมียคุณหรือเปล่า แกรีบตอบว่า มีครับ เวลานี้ผมมีลูกสามคน ลูกชายหนึ่ง ลูกหญิงสอง คนโตห้าขวบเป็นหญิง คนกลางเป็นชาย เวลานี้อายุประมาณสามขวบ และคนเล็กเป็นหญิงอายุย่างเข้าสองขวบแล้วครับ ข้าพเจ้าสังเกตดูเมื่อพูดถึงลูกแกแสดงกิริยาปกติมา ความเครียดแค้นค่อยคลายลง ข้าพเจ้าจึงถามว่า คุณรักลูกของคุณมากไหม แกพูดสวนขึ้นมาทันควันว่า โธ่ รักมากสิครับ แม้แต่สัตว์มันยังรู้จักรักลูกของมัน ผมเป็นคนแท้ๆ จะไม่รู้จักรักลูกได้อย่างไร ข้าพเจ้าทิ้งระยะให้แกได้ระบายความรู้สึกนึกคิดถึงลูก พอสมควรแล้วก็จึงพูดต่อไปว่า คุณเป็นคนรักเมียรักลูก แม้จะลำบากแบบหาเช้ากินค่ำก็นับว่าเป็นพลเมืองดีผู้หนึ่ง ตามธรรมดาคนที่รักลูกรักเมีย ย่อมจะทำทุกสิ่งเพื่อให้มีความสุข ทนความลำบาก และอดทนเพื่อสร้างอนาคตให้ลูกให้เมีย ทำหน้าที่ผัวและพ่อที่ดีของเมียของลูก และยินดีเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของเมียและลูกใช่ไหม ชายคนขับรถพูดขึ้นทันทีว่า ใช่ครับ ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อเมีย ตัวเองจะกินอะไรก็นึกถึงลูกถึงเมียก่อน บางครั้งก็อดใจประหยัดเพื่อลูกเพื่อเมีย แต่เมียผมตอบแทนผมด้วยการมีชู้ คิดแล้วเจ็บใจจริงๆ ข้าพเจ้าจึงพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นขอให้คุณจงคิดเสียใหม่ จะรักลูกรักเมียต่อไปตามเดิมได้ไหม อย่าได้คิดเครียดแค้นชิงชังพยาบาทฆ่าฟันกันถึงชีวิตเลย ความดีย่อมชนะความชั่ว ชายคนขับรถพูดอย่างเกิดอารมณ์ขุ่นขึ้นมาทันทีว่า ไม่ไหวหรอกครับ ผมจะบ้าให้มันสวมเขาควายต่อไป ผมทนไม่ได้ ผมไม่ยอมให้มันจูงจมูกต่อไป ทนไม่ไหวแล้วมันทรยศต่อผม ทำให้ผมอับอายชาวบ้าน ผมจะยกโทษให้มันไม่ได้เด็ดขาด แล้วจะให้ผมอยู่กันทั้งๆที่มันมีชู้ หน้ามันผมก็ยังไม่อยากจะมอง ผมจะทนต่อไปได้อย่างไร แม้ผมจะเป็นคนขับแท็กซี่หาเช้ากินค่ำก็จริง ผมก็ให้ความสุขมันไม่ให้มันลำบาก นับแต่ผมเช่ารถเข้ามาหากิน จนบัดนี้ ผมก็มีรถเป็นของตัวเองแล้ว ผมอุตส่าห์อดออมเงินที่หามาได้จากหยาดเหงื่อ เพื่อลูกเพื่อเมีย จะได้มีกินมีใช้ไม่ต้องลำบาก แต่มันไม่เห็นใจผมเลย กลับไปคบชู้ แล้วคุณจะให้ผมขายหน้าชาวบ้าน ให้เขาหัวเราะ ไม่มีที่สิ้นสุด เท่านี้ผมก็ขายหน้าพอแล้ว ข้าพเจ้าจึงได้พูดปลอบแกว่า คุณต้องระงับจิตใจที่ฟุ้งซ่าน อารมณ์ที่เครียดแค้นให้สงบลง แล้วค่อยพิจารณาดูคำพูดนี้ให้หมดเสียก่อน ไม่ใช่ให้คุณอยู่กินเป็นผัวเมียกันต่อไป ผมรู้จิตใจคุณดี นึกถึงความรักแต่หนหลัง เมื่อเรารักเขามาก ก็อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุข แม้จะต้องเสียสละ และบัดนี้เราก็รู้แล้วว่าเขาอยู่กับเราไม่มีความสุข เป็นการทรมานจิตใจที่ทนอยู่ เมื่อเขาคิดว่าคนอื่นให้ความสุขดีกว่าเรา ปล่อยให้เขามีอิสระหาความสุขตามต้องการ ส่วนดีชั่วบุญบาป และผลกรรมจะตามสนองเขา เราอย่าไปเกี่ยว เอาแต่เรื่องของเราแทนที่จะโกรธแค้นฆ่าฟันให้เขาตาย ขอให้เราส่งเสริมเสียสละให้เขามีความสุขให้เขาอยู่ด้วยกันสมความปรารถนาจะดีกว่า ถ้าเราไปโกรธแค้นทำลายชีวิตเขาแสดงถึงจิตใจเราอ่อนแอ กำลังจะพ่ายแพ้ความชั่ว เพราะความชั่วมีอำนาจอยู่เหนือจิตใจ บงการชะตาชีวิตได้แสดงว่าความดีกำลังจะแพ้ความชั่วออกมาให้เห็น เรากำลังจะทำลายตัวเราเองให้ย่อยยับ เพราะเราไม่สามารถเอาชนะใจเราได้ เราต้องเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ เห็นว่าเขาไม่มีความสุขก็จงปล่อยให้เขาเป็นอิสระตามใจ เขาจะหาความสุขที่ไหน เมื่อเขาอยากจะอยู่กับชู้เราก็ยินดีที่จะยกให้ชู้ไปด้วยความเต็มใจถึงแม้แรกๆเราจะต้องกระทบกระเทือนทางจิตใจบ้าง แต่ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ไม่ช้าก็ค่อยลืมไปจากความทรงจำ เราก็ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกให้การศึกษาแก่ลูกให้มีอนาคตแจ่มใสรุ่งเรือง มีความสุขความสบาย มีไม่น้อยที่พ่อยากจนไม่มีแม่ แต่ก็ได้พยายามให้การศึกษาชั้นสูงแก่ลูก จนได้รับความสำเร็จ จนมีชื่อเสียงรุ่งเรืองทำประโยชน์ส่วนรวมให้แก่ชาติ เมื่อใดถึงเวลาคงจะมีหญิงที่เห็นว่าเหมาะสมกับเรา ยอมร่วมเป็นร่วมตายก็ค่อยคิดกัน ชีวิตเรานั้นคงไม่สิ้นลงด้วยหญิงคนเดียว ผมคิดว่าคุณทำได้ ก็จะเป็นการชนะใจเราเอง ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม อโหสิกรรมให้เขาไปเสียดีกว่า ไม่ก่อเวรสร้างกรรมเป็นเงาบุญเงาบาปติดตามไปให้ผลในชาตินี้และชาติหน้า และไม่รู้สิ้นสุด เมื่อคิดถูกทางไม่ยอมให้ความชั่วอยู่เหนือความดี ผีสางเทวดาและประชาชนจะยกย่องสรรเสริญ เมื่อพูดถึงทางโลกคุณก็บอกว่าคุณรักลูกมากและเด็กอายุขนาดนี้กำลังน่ารักน่าเอ็นดู ยังช่วยตัวเองไม่ได้ หากว่าเด็กขาดพ่อขาดแม่ไม่มีใครช่วยอุปการะเลี้ยงดูให้การศึกษา ทิ้งเด็กอายุน้อยผจญต่อโลกตามลำพัง เหมือนทำลายอนาคตของแกให้สิ้นสุดลง เพราะเมื่อแม่ก็ถูกฆ่าตายเสียแล้ว พ่อก็ต้องใช้หนี้กรรมที่ตนสร้างไว้ ลูกหญิงชายก็เหมือนกำพร้าพ่อแม่ จะหาที่พึ่งไม่ได้ แม้คนอื่นจะขอไปเลี้ยงดูก็ไม่เหมือนพ่อแม่ คุณลองใช้สติปัญญาคิดดูให้ดี ในเวลาเมื่อคุณยังขาวสะอาด ยังไม่มีเงาบาป ยังไม่ได้ฆ่าใคร มีเวลาใช้ความคิดให้รอบคอบเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำ อย่าทำสิ่งใดลงไปก่อน แล้วคิดได้ทีหลังก็จะสายเกินไป จงคิดก่อนทำ อย่าทำก่อนคิด ชีวิตจะยั่งยืน วันคืนจะมีแต่ความสงบ คิดให้ดี คิดทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ถ้าคิดผิดก็ต้องตกนรกทั้งชาตินี้และชาติหน้า ข้าพเจ้าเห็นชายคนขับรถถือพวงมาลัยสงบนิ่งใช้ความคิดอย่างหนัก ตาจ้องไปข้างหน้าเหมือนความชั่วกับความดีกำลังต่อสู้กันขึ้นภายในอย่างวุ่นวาย มิได้พูดจาโต้ตอบประการใด ข้าพเจ้าปล่อยให้แกใช้สติปัญญาคิดของตนเอง ตัดสินใจ หากกุศลมีแกคงคิดถูกเดินทางถูก ข้าพเจ้าก็ได้แต่ภาวนาเอาใจช่วยแกอีกแรง รถได้วิ่งมาจนถึงจุดหมายปลายทาง ก็เห็นใบหน้าที่เคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา ค่อยๆมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าแล้วก็หันมาพูดกับข้าพเจ้าว่า ผมพอจะเห็นแสงสว่างอย่างท่านพูดผมแน่ใจว่าหากผมฆ่าเขาตายอนาคตของผมและลูกๆก็ไม่รู้ต้องผจญกรรมหนักนานเพียงใด ผมมองไม่เห็นอนาคตเพราะมืดหมดไม่มีทางออก เมื่อผมต้องไปใช้กรรมทิ้งลูกไว้ขาดคนดูแล แกจะเป็นพลเมืองดีได้อย่างไร แต่ผมอยากทราบว่า คนจีนเขาว่าเมียมีชู้ใครเป็นผัวคนนั้นซวย คนไทยว่าเป็นอัปมงคลจริงไหมครับมีทางแก้ซวยไหมครับ ข้าพเจ้านึกขำอยู่ในใจจึงพูดว่า จะซวยหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวเราจิตใจของเรา หากเรายังมีอารมณ์โกรธหักใจไม่ได้ คิดแค้นคิดพยาบาทไปฆ่าฟันทำลายเขาตาย เราก็ซวยอัปมงคลอย่างว่า เพราะอย่างน้อยเราก็ต้องไปติดคุกติดตาราง หากเราหักความโกรธได้ ตัดใจยกให้เขาไป เราก็ไม่ซวยกลับเป็นมงคลแก่ตัวเรา เพราะชาวบ้านเขาย่อมจะยกย่องว่า เราเป็นคนดีชนะใจตัวเอง ไม่โกรธไม่พยาบาท สละเมียให้ชู้ไป เป็นคนใจดี ชาวบ้านก็หันกลับไปสาปแช่งคนเป็นชู้เมียเขา ผู้หญิงคนเดียวหาไม่ได้ต้องไปแย่งเมียเขา ความซวยจะตกอยู่กับชายชู้ แม้จะอยู่กินกันต่อไป ส่วนมากหาความสุขทางใจได้ยาก เมื่อแกได้ฟังข้าพเจ้าพูดแล้วนิ่งสักครู่หนึ่งก็ตัดสินใจพูดออกมาว่า เมื่อเมียผมเขาไม่รักผม รักชู้มาก ผมก็อยากจะยกให้เขาไปอยู่ด้วยกัน ผมก็ยังมองเห็นแสงสว่างอย่างน้อย ก็ยังได้เห็นหน้าลูกๆ เพราะอยู่ใกล้ชิดลูก ไม่ได้จากกันไปใช้หนี้กรรม ลูกไม่ต้องกำพร้าพ่อ ลูกผมก็ยังเล็กๆ ช่วยตัวเองยังไม่ได้ ผมก็จะก้มหน้าก้มตาหาเลี้ยงลูก ให้การศึกษาเท่าที่ความสามารถของผมจะทำได้ จะส่งเสริมให้ลูกมีวิชาความรู้ต่อไป เพื่อชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้าในอนาคต เมื่อมานึกถึงว่าหากผมยังมีอารมณ์โกรธแค้นรุนแรง เมื่อได้ฆ่าทั้งเมียและชู้ตายตามความปรารถนา สมความตั้งใจ สมความแค้นแล้ว ชีวิตผมก็หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างดังที่ท่านว่า ชีวิตอนาคตของผมก็จะดับลง ตลอดอนาคตของลูกก็ต้องรับกรรมในการกระทำของพ่อด้วย นอกจากนั้นผมก็ยังคิดถึงพ่อแม่ของผมที่ยังมีชีวิตอยู่ต่างจังหวัด ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่ผมจะมีความเสียใจเพียงใด เมื่อรู้ว่าผมต้องตกเป็นนักโทษฆ่าคนตาย ผมก็เหมือนลูกอกตัญญู ประพฤติเป็นคนร้ายทำให้พ่อแม่เสียใจ คงน้ำตาตกเพราะลูกไม่รักดี บัดนี้ผมได้ตัดสินใจแล้ว ผมจะไม่โกรธไม่อาฆาตพยาบาทอีกต่อไป ผมอโหสิกรรมให้เขาไปแล้วครับ ข้าพเจ้าได้ฟังเช่นนี้ก็ปิติทางใจอย่างบอกไม่ถูก ดีใจที่ชายผู้ขับรถแท็กซี่ผู้นี้ได้ชนะใจตนเองแล้ว ข้าพเจ้าก็แสดงความยินดีกับแกด้วย คิดว่าเป็นการชนะครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของแก และจะเป็นทางนำไปสู่การชนะสิ่งอื่นในชีวิตต่อไป เมื่อถึงจุดหมายปลายทางข้าพเจ้าจะลงจากรถ ได้หยิบเงินจำนวนหนึ่งมากกว่าราคาธรรมดาที่จะเรียกร้องส่งให้ และถามว่าพอไหม ชายผู้นั้นยกมือไหว้พลางพูดว่า มากเกินแล้วครับ แต่สิ่งที่ผมดีใจมากกว่าได้เงินในเช้านี้ก็คือ ทำให้ผมไม่คิดผิดอีก ตัวเบาไปแล้วไม่ต้องคิดปวดหัวนอนไม่หลับ ผมเบาทั้งใจ เบาทั้งกาย เช้าวันนี้หากผมไม่ได้พบท่าน คิดว่าพรุ่งนี้หนังสือพิมพ์คงลงข่าว ว่าผมเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย ผมต้องติดตารางแน่ ท่านช่วยให้ผมหูตาสว่างขึ้น รู้ผิดรู้ถูก อนาคตของลูกผมก็แจ่มใส เพราะผมยังไม่ได้ทำผิด มือยังสะอาดไม่เปื้อนเลือด ยังไม่ทันเป็นฆาตกร ยังเป็นพลเมืองดี ลูกยังมีพ่ออยู่ใกล้ชิด ค่ำวันนี้แทนที่ผมจะไปฆ่าคนตายให้หายแค้น ตามที่คิดไว้เดิม แต่ผมกลับไปจะยกเมียให้ชู้ไปแทน แม้ผมจะช้ำใจบ้างก็ดีกว่าผมจะไปติดตารางใช้หนี้กรรม ไม่รู้วันสิ้นสุด ผมเลิกคิดพยาบาทจะแก้แค้นแล้วท่านทำให้ผมสบายใจ ลูกผมไม่ต้องกำพร้า ฉะนั้นค่ารถที่ผมมาส่งท่านนี้ ผมไม่ขอรับหรอกครับท่านมีพระคุณต่อผมมากเกินค่าของเงิน พูดพลางก็ยกมือท่วมหัว ข้าพเจ้าจึงพูดว่า ตามที่คุณกลับตัวกลับใจได้ก็ทำให้ผมได้รับกุศลทางใจ มีความปีติยินดีมากแล้วไม่ต้องตอบแทนอะไรอีก สำหรับค่ารถนั้นคุณต้องรับไว้ เพราะเป็นอาชีพของคุณ ถ้าคุณไม่ยอมรับก็เท่ากับทำให้ผมเป็นคนเห็นแก่ตัว เบียดเบียนน้ำพักน้ำแรงของคนอื่น ฉะนั้นคุณโปรดรับเงินไว้ เป็นน้ำพักน้ำแรงของคุณโดยตรง มิฉะนั้นจะทำให้ผมไม่สบายใจ ชายผู้ขับแท็กซี่ผู้นั้นรับเงินไว้โดยไม่สู้เต็มใจนัก ข้าพเจ้าก็ดีใจ เพราะสามารถช่วยคนที่กำลังจะเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตาย ได้กลับตัวเป็นพลเมืองดีต่อไป นับว่าเป็นกุศลที่เกิดขึ้นทางใจอย่างมหาศาล วันนั้นทำให้ข้าพเจ้ามีจิตใจปลอดโปร่ง มองดูสิ่งใดก็มีแต่ความสดชื่น มองดูต้นไม้ใบหญ้าก็สดใส เหมือนมีชีวิตยิ้มแย้มต้อนรับ เป็นเวลาที่มนุษย์เรามีจิตใจสบาย จึงมองดูสิ่งใดสดชื่นสวยงามไปหมด และเป็นความสุขทางใจที่น้อยคนจะได้รับ ข้าพเจ้าจำได้ว่า เช้าวันที่ได้มีโอกาสสนทนากับคนขับแท็กซี่นั้น เป็นต้นเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นับแต่วันนั้นมา ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ข่าวอีก ทั้งข้าพเจ้าก็ไม่ทราบชื่อเสียงและตำบลที่อยู่ของชายขับแท็กซี่คันนั้น และชายขับแท็กซี่ก็ไม่รู้จักข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน